สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ เจอคุณลุงโฮมแล้วนะคะ สายฮาสายเมาบางครั้งนะคะ เจอคุณลุงโฮมแล้ว เห็นยังอยู่ สายว่ามีถามหาหนูตลอดนะนะ
ถามอยู่
เออ
ขา
เจ็บขาไปยังเนาะ
โอ้ยไป
นั่นแหละแดดไลน์นั่นน่ะ
เป็นลายเวน
เอ
อยู่บ่รับเลยนะ
อ งานบุญงานหมอลำบ่เคยพลาด สิเหลือบ่ขานั่นน่ะ
เช้าเลย
เฮ็ดหยังกินคะ
ฮะ
เฮ็ดหยังกินนั้น
ที่ต้มปลา
ต้มปลาเนาะโอ้
ก็ตรงนี้เอาดิ
เพื่อนผู้บ่าวโสดบางทีละสองหลัง โอ้ยเนาะ หลังบักใหญ่หนึ่งมามาเอานมกันหูก่อนมาดิ เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่าเพิ่นหุงข้าวกินกับหยังนะมา มาเอานมก่อนมาแต่ละเทื่อบ่เคยเห็น มื้อนี้พบพ่อเพิ่น
เคยนอนอยู่ก็เจ็บขาก็ไปเปิดประตูลุกบ่ได้มื้อนั้น
เออ
ไปเฮ็ดได้จะผ่านแวบเดียว
มื้อนั้นฉลองหลายเห็นว่าเพิ่นนอนอยู่นี่นะ <laughs> เออฉลองเนาะฉลองเต็มที่เนาะ
โอ้
เอาเต็มที่ไปเลย
คักแล้ว
บ่ต้องคิดหลายชีวิตบ่ มักไผมักมันลุงโฮมเอ้ย เอา
ขอบคุณหลาย
เอานมก้อนเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีขนมนมน้อยให้มาไปแบ่งกัน
ครับขอบคุณครับเย้สาธุให้ร่ำรวยครับ
อ่า อ่า ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นหุงข้าวกับหยังนี่ กินข้าวกับหยังเช้านี่
ต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลาเลยเฮ้ย
เพิ่นบ้านผู้บ่าวโสดอันนี้ก็เพื่อนเจ้าได้เนาะ
แม่นครับ
เพื่อนหลังโบราณ อยู่ผู้เดียวอยู่จังได้ลูกเมียบ่มีนี่ บ่แม่นเหล้านี่เต็มเลยบ่เขานี่
แต่ก่อนเฮ็ดแต่ก่อนนะ
แต่ก่อนเฮ็ดตอนนี้เด้
ให้น้องเฮ็ด
เออให้น้องเฮ็ดแล้ว
เขาก็ไม่ได้ใช้เหล้าแล้วมือนี่สองมือวานเขา
เออ โอ้บ่
เขาใส่ถุงปุ๋ยเอาไปกู
เอออู อูสำหรับ
ได้
นอนเล่น รอบแถวนี้ก็บ่มีคนอยู่มีแต่ลุงโฮมนั่นละ
อยู่เดียว
นี่แถวนี้แถวนี้บ่มีคนอยู่เลยนี่
ก็มีแล้วคือเฮือน
ต้มปลา
เฮือนคนรวยนะ
เฮือนคนรวยแต่ไม่มีใครอยู่
เขาอยู่พุ่นในตลาดนะ
เออเราเห็นอยู่นะสิได้ โอ้
หนึ่งเขาครับเขาเหนียว
ป่านนี้จะหุงข้าว
โอ้ยอยู่คนเดียวเนาะ
โอ้วัดว่าก็บ่ต้องไปเนาะ
ไปอยู่นะผักเมื่อกี้นี่นะไป
เออไปอยู่เนาะ
ครับไปก็เข้ากับซอยเพิ่นอยู่
อันนั้นบ่สิต้มปลาบ่
อันนั้นครับเตรียมไว้ครับ
อ๋อ อันเขาเอิ้นหยังฮะ
ไหน
แนวอันนั้นน่ะแนวแกงใส่ปลาเจ้าน่ะ
เอา ต้นตะไคร้จำ
คืออะไรอะผักหวานใช่ไหมคะ
ข่าตะไคร้อืม
โอ้ทาตะไคร้ผักหวาน ผักหวานเอามาแต่ใดคะเนี่ย
บ่แม่นเด้ตะไคร้เด้
บ่แม่น ฮะอันนี้ไหม
ตะไคร้มันคือหวาน
เอ้าแล้วเจ้า
ตะไคร้มากมัน
ฮะ
แดงๆกันเด้กลมๆอยู่
อ๋อแล้วเจ้ามาให้อย่างนี้
กินยอดมันน่ะต้นปลา
ฮะเอ้ากินได้บ่
ได้ครับ
ฮะนึกซิมด้วย
โอ้ที่ โอ้กินได้มันไม่ได้คมอะไรอย่างนั้นอืม
อืมมันก็แซ่บอยู่เนาะ
อืม
อืมบ้านผู้เบาสูตรนี่ใช่ละห้องนอนเจ้านี่บ่
พูดแล้ว
พวนบ่
แต่ก่อนฝนตก
อยากนอนตรงไหนก็นอนพู้นแหล้ว
ฝนตกก็เล่นนี่ประจำก็พูดแล้วประจำ
เออเนาะ
ถ้าฝนตกก็เล่นเขานี้ฝนตก
อืม มาเมื่อนั้นเห็นแต่ หมู่เจ้าเจ้าไปใช้บุญ <laughs> คนเลยอยากหัวเล่าคือหยังนี่ หมู่เพิ่นน่ะ หุงข้าวกินผู้เดียว
อ๋อจะ
บ่หาลูกบ่หาเมียจะสละ
จะบ่มีเงินบ่ได้ไปใส่ผักนี่
เออ ฮะบ่มีหาเงิน
บ่มีเงินซื้อยาสูบเก็บกินยาสูบเอาเนี่ยบ่มี
โอ้ ฮะ
เก็บกินยาสูบเอา
เก็บกินยาสูบคืออะไร
ยาสูบที่สูบไปแล้วนะยังบ่มีเงินเลยเก็บกินเอา
ยังไงเนาะเก็บกินเอานี่
ที่เขาทิ่มนะที่เขาสูบทิ่มไปแล้วนะ
บ้าที่เขาสูบทิมมานะ
เก็บเอาเลย
โอ้สร้างบ้าแท้
ยามมันบ่มี
บ่ต้องสูบละมั้งนี่
บัดยามมันมีก็มี
ใส่ก็ขออภัยเด้อขอโทษเด้อ
แย่วเฮ็ดเมื่อคืนนี้กินทันได้ล้าง
แก้ว เออเนาะโอ้ยล้างแต่ใดก็ได้ดอกผู้บ่าวสูตรนะ
เออแค่นั้นแหละ
นะ
เปิดน้ำล้างเอาเดี๋ยวนี้ซัก
เออเปิดน้ำล้างเอา
ซักผ้าเนี่ยฟังวิทยุ
บ่ต้องสูบดอกยาสูบเลยนะ
อยากสูบอยู่แล้วมันเอามีเงินคือว่านั่น
เลิกไปเลย เออบ่มีเงินมามาสิให้จักเช้าบาทนี่
เออขอบคุณหลาย
ถ้าเกิด เออซื้อขนมซื้อลูกอมก็สิให้หลายอยู่ดอกนี่ซื้อยาสูบเอ้า
ได้สะ ชาวบาทได้ลายอยู่ดอก
เออเช้าบาทนี่สูบอันนี้ครึ่งปีพุ่น
สาบาท
เช้า
ซื้อสาบาทเห็นแต่แต่ใน
เออถ้าว่า
ขอบคุณหลายสาธุ
ซื้อขนมซื้อหยังกับพ่อขายอยู่ <laughs> ซื้อยาสูบ
หมดฟืนเลยไปห้าฟืนหนึ่งแล้วบาทนี่ห้าฟืนหนึ่งเข้าแล้วบาท
ฮะ เท่านี้บูดหยังได้เอานะนี่
ไหน
นี่
ก็คือกันนะตัดก็ได้กัน
เออเขาบ่ห่วงดอกฟืนนี่นี่
บอก ขั้นเขาเฮ็ดสะอาดก็บ่สะอาดแล้ว
บ่เขาก็บ่ได้ห่วงหรอวะ
เนี่ยเด่นระเบิดไหน
ฮะ
เด่นเด่นเด่นเพิ่นบ่
โอ้ แดนเพิ่นเนาะ
นั่นแหละเขต
เพิ่นก็บ่ได้ห่วงเลยเด้มองฟืนบ่อึดบ่อยากนี่
แต่ก่อนเป็นเลี้ยงปลาแต่ก่อน
อืมแม่นอยู่ อันนี้คลอง
แต่ก่อนเป็นเศรษฐี
คลองมาเลี้ยงปลานะ
แต่ก่อนเลี้ยงปลาเศรษฐี
เฮือนหลังพูนนั้นอย่างงามเลยนะคะก็บ่มีคนอยู่ร้างประมาณสี่สิบปีแล้วอันนี้เป็นบ่อแต่ก่อนนะ
อืมบ่สมัยพ่อผมอยู่นะแต่พ่อผมอยู่กัน
เออเนาะ บนเฮือนหลังพูนก็ ไม่มีคนอยู่
ผมเลี้ยงเต่าเลี้ยงยังวะสมัยแต่ก่อน
เออเลี้ยงเต่าเลี้ยงหยังเนาะ
อืมสมัยแต่ก่อน
ฮะ
สภาพน้ำ พอเรา
มีเบิดละ
พอพอเจ๊กจ้อยนะ
แม่นแม่น
อยู่สมัยแต่ก่อนบ่แต่ผมอยู่น้อยบ่
หนูไปก็เด้อค่ะบัดนี้เด้ออยู่ดีไม่แห้งได้ลุงโฮม
ครับขอบคุณครับคุณเอครับสาธุ
มาเยี่ยมมายามมาถามไทย
ครับคุณลายขอบคุณ
ไม่มีอะไรให้มากนะคะเอานมมาขนมให้โอ้ที่นอนผู้บ่าวสูตรบ่นี่
ใจนี้
โอ้เนาะ
แม่ซักเลย
บ่ต้องซัก
บัด งามน้ำคุณแล้วผมจะพาพึ่งนั่นแหละ
บ่ปุ่นกางเกงเนี่ยอยากพาดอยู่ใส่ก็พาด
แน่นอน
โอ้ผ้าเช็ดตัวผู้บ่าวสูตร
นี่ซักไว้นี่แหละ
เอ้า สายฮานะคะ มีงานปาร์ตี้ที่ไหนไม่พลาด
ไปแล้วในงาน
เออหนูเสื้อพ่นก็ใส่แล้วก็ไม่ต้องซักได้เสื้อก็ได้ ตากไว้ให้มัน
ที่นี่มื้อนี้แหละ
ฆ่าเชื้อโรค
ซักมื้อนี้แหละ
เอาจะซักไหมนี่ เจ้าได้บัตรสวัสดิการอยู่วะ
ไปครับ
บัตรสวัสดิการน่ะ สามร้อยน่ะได้อยู่แม่นบ่
ได้ที่ไหน
อ๋อได้อยู่เนาะพอได้ซื้อแฟบซื้อสบู่เนาะค่ะ
เอาไปซื้อแฟบซื้อสบู่เนาะ
ว่าโทษเบิ่งประตูเพิ่นก่อนนะ
ครับนั่นแหละ
โอ้ประตูเพิ่นก็เหลือครึ่งนึง
ทางมืดแหละ
เบิ่งอันคนจอบเบิ่งเจ้าได้กันค่ำเมื่อคืนน่ะ มีวิทยุนะคะประจำกายหนึ่ง
ไอ้นั่นแหละวิทยุ
คนน่ะ โอ้
นั่งฟังข่าวได้
ย
นั่นเล่นนอนอยู่นั่นแหละประจำอยู่ตรงนี้
นอนอยู่นี่เนาะ
ครับ
เออค่ะ
ที่นอนแหละประจำเลย
ที่นอนมอนมงตามนี่ รถคู่ใจเพิ่นนี่
อ่าจักรยานห้างคนเยอะ
ที่ไปแหละแต่ละมื้อ ไปหาเลาะคุยผู้สาว เสื้อผ้าไม่ต้องซักอบโอโซน
ไปดำหน้าเลย
เรียบร้อย <laughs> ฮะด้านหน้าจะซักอีกเทื่อนึง
เย็นซักแล้วบาดเลย
อ๋อ
เริ่มซัก
สิซักแล้วว่าสัน เอาให้ครบปีก่อนจังซักดอก ชีวิต ผู้บ่าวโสด มีเมียกับเมียหนีป้าเพิ่นว่าเอ้ยเนาะ เออเดินทางไปต่อนะคะ เจอภัยกระจอดนะคะก็แจกไปเล็กๆน้อยๆนะคะ คือบริวา แจกหลายมากมายนะคะ เพราะว่ามีหลายบ้านนะคะ คนบ้านเฮาคนลำบากก็หลายค่ะใครมีอยู่มีกินก็สาธุน้ำเพิ่นนะคะ นี่ อันนี้บ้านที่ว่าเมื่อกี้นะคะ หลังนี้ย่างงามเลยนะคะ เมื่อประมาณสี่สิบปียังมีคนอยู่นะ คลิปนี้มาดามโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ